สวัสดีครับ เอส Play ขอต้อนรับสู่การถ่ายสดการแข่งขันฟุตบอลช้าง เอฟ เอ คัพประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก นะครับ เป็นรอบคัดเลือกที่สนามโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครปฐมครับ เป็นการเจอกันระหว่างนครปฐมยูไนเต็ดพบกับชาติตระการซิตี้นะครับ โดยวันนี้มีคุณชูศักดิ์วงทองดีและผมสุภเลิกศิษย์เขียวรับหน้าที่เป็นทีมงานผู้บรรยายครับ เกมในครึ่งแรกครับเริ่มคิกออฟครับชาติการซิตี้ครับได้เกียร์ลูกเล่นเป็นก่อนครับบุกจากซ้ายไปขวาครับส่วนฝั่งของ นครปฐมเจ้าบ้านเนี่ยอยู่ในชุดสีเข้มเลยนะครับกฤษดาครับมองข้างในกฤษดาเพื่อนไม่ขยับเลยครับฝากมาตกกลางช้าโดนตัดอนาวิน จ่ายขนานเส้นมาได้เติมขึ้นมาแล้วครับพรรษาพรรษาแทงทะลุให้เพื่อนใช้ความเร็วโอ้โหแรงเกินไปครับ จังหวะโต้ของอนาวินอนาวินจะใช้ความเร็วดึงจังหวะรอเพื่อนอนาวินมองข้างหน้าหยอดทิ้งใช้ความเร็วของภูริวัฒน์ หลุดเข้าไปภูริวัฒน์สุดเส้นแล้วก็สุดเส้นแล้วก็ยิงโอ้โหนึกว่าเข้าครับบอลผ่านหน้าประตูไปเฉยเลย ไม่มีใครชาร์จด้วยโอ้โหเกือบได้ประตูขึ้นนำครับชาติการซิตี้
น่าจะได้ประตูขึ้นนำครับลุยฝ่าเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วยิงผ่านผู้รักษาประตูไปได้แล้วด้วยแต่บอลมันขนานเส้นนะครับ โอ้แทนที่จะชนเสาในเข้าไปไม่ใช่อย่างนั้นครับนี่ครับผ่านไปหมดเลยแล้วก็ไม่มีผู้เล่นของชาติการยืนอยู่
ซาโตะครับหยอดเข้ามากลางประตูเลยไปเสาสองตักกลับมาแล้วก็บ่งตุงตะข่ายไปเลยครับแม่แต่ว่ามีธงล้ำหน้าขึ้นมาครับเนมาติ
ร่างโย่งเลยครับนี่ครับฟรีคิกเข้ามาครับ ก็ล้ำหน้าจริงครับจังหวะเปิดเข้าไปตรงกลางนะครับของทางกฤษดา
ทำเร็วไม่ได้ครับข้างหน้าดีสีส้มสีแสดดินเต็มไปหมดเลยครับ หยอดมาพื้นที่ว่าง นพเก้าช้าไปครับรอบอสุดแล้วก็ไปทำฟาวล์ผู้เล่นของชาติการครับ
เจษฎากรก็ตามไล่ เจ้าตัวนั้นลงมา
ลีดออกมาขวาเมทัศน์ โยกไปริมเส้นบ้างครับธนทรธนทรหยอดเข้ามากลางประตูมงเช็ดวูกึนยองวูกึนยองได้ยิงชนคานแต่ว่ามีเสียงนกหวีดจากผู้ตัดสินครับล้ำหน้าไปแล้วครับ
จังหวะเนี่ยครับ เปิดบอลด้วย ซ้ายเข้ามาดูเหมือนจะเป็นนพเก้าครับที่แลบมาก่อนแล้วก็พยายามที่จะหม่งชง
เริ่มสูสีแล้วนะครับเกม เปิดใช้บอลโด่งมาข้างหน้าเก็บตกได้วางมาที่อนาวินอนาวินมองข้างในหยอดมาแต่ว่าลึกเข้ามือของกิติทัศน์รับไม่ได้ครับ คนเปิดยังเป็นคนเดิมครับซาโตะ เปิดมาเสาแรกวางได้ควิด แต่ว่าบอลเข้าข้างหน้าต่างครับลูกโมงของนพเก้าประจวบกลาง
รูปร่างก็ไม่ได้สูงใหญ่ครับแต่ตำแหน่งดีครับโอ้
ทุ่มมาที่เสาแรกโมงเช็ดโอ้โหเกือบเช็ดเข้าประตูตัวเองครับ นพเก้าหลอกจะเปิดนพเก้าไหลมาที่กฤษดากฤษดาจะพาหนีนพเก้ามาเล่นจังหวะสองบอลพันแข้งพันขา สุดท้ายยังแก้ไขได้ซาโตะแตะลอดขามาโดนทำฟาวล์ครับเอาละครับได้ลูกฟรีคิกครับสำหรับทางนครปฐม
นี่เป็นจังหวะที่จะแตะ ลอดขาครับและถูกตัดฟาวล์ก่อนครับซาโตะ
นี่ซาโตะ แล้วก็ธนทรครับ ซ้ายนี่เป็นธนทรขวานี่เป็นซาโตะนะครับซาโตะวิ่งมาแล้วก็ต้องทุบทิ้งเลยครับแม่ ยิงไปกลางประตูครับ เปิดมาก็ยังติด จังหวะสองเนมาติกระดกแล้วก็ดีดต่อแล้วก็ได้ยิงตามน้ำเลยครับธนทรแต่ว่ายังติดบล็อกครับ
นี่ครับ ย้อนมาดูฟรีคิกนะครับของทางซาโตะที่เปิดเข้าไปก็กึ่งยิงกึ่งผ่านเลยครับ รอจังหวะเพื่อนโฉบด้วย
กิติทัศน์ ฝากมาใกล้ๆ วิ่งอ้อมหลังมาสวยครับให้มาตรงกลางหยอดเข้ามาแล้วก็วิ่งมาแปรครับแม่ภูริวัฒน์ครับแต่ว่าบอลข้ามคานไป แล้วก็บุญศิลป์ปอนวีดหมดเวลาในครึ่งแรกนะครับนครปฐมยูไนเต็ดก็ยังเสมอกับชาติการซิตี้อยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ ได้เปิดขึ้นมาครับ ได้เปิดโค้งมาแล้วก็ต้องทุบทิ้งเลยครับนรกิจ พลวัตฟูจิวระแปะคืนสั้นเกินไปโดนฉกไปแล้วครับจะได้โต้กลับมาบ้างนครปฐม แต่ว่าผู้ตัดสินต้องให้ฟาวล์ครับมากระแทกจากด้านหลังครับฟูจิวระ
ไป อัดใส่ทางธนาธรนะครับกำลังที่จะสปรินต์แล้วด้วย นี่ก็ต้องเบรกเกมไว้ก่อนนะครับตั้งแต่ช่วงต้นเลยนะครับ
เมทัศน์ เปลี่ยนออกมาขวาครับ ขึ้นทางขวาเยอะหน่อยครับในช่วงครึ่งหลังครับธนทรหยอดมาพื้นที่ว่างจะใช้ความเร็วของนพเก้าแต่ว่าลึกเกินไปครับเข้ามือของนรกิจรับไม่ได้ เอาละครับยังไม่เปลี่ยนครับ ทุ่มเข้ามาเนมาติใช้ความใหญ่เนมาติหันหลังให้เพื่อนต้องจอดกลับมากฤษดาออกมาทุบได้ครับจังหวะสองซาโตะซาโตะซาโตะแต่งเข้าซ้ายซาโตะแต่งเข้าซ้ายอีกทีแล้วก็ปล่อยให้ยิงเลยครับแม่กิเลียนบอลยังไม่พ้นอะไรออกมาทุบบอลยังชุลมุนกันอยู่กิเลียนได้ซัดคราวนี้ยังติดบอลอีกที หยอดเข้าไปในกรอบเขตโทษเนมาติฟาดแล้วก็ฟาวล์ครับโอ้โห ฟาดสอง จังหวะซัดซ้อนครับเนมาติแล้วก็วูกุนยองแล้วก็ เนมาติรับใบเหลืองไป
มันก็เนี่ยครับมีแค่จังหวะนี้จังหวะเดียวครับที่จะทำประตูได้ก็เลยต้องลองเสี่ยงหน่อยครับจักรยานอากาศของเนมาติ
ของบอล เหนือกว่าแล้วครับจ่ายเข้ามาตรงกลางพลิกสวยครับ ธิติพัฒน์โยกมาขวาพิมพ์ประภพ พิมพ์ประภพ พิมพ์ประภพไหลคืนมาตรงกลาง กีเลียนเลือกกิ่งแล้วก็บอลข้ามคานครับแม่
กิเลียนได้มีโอกาสเยอะนะครับในช่วงครึ่งหลัง
ซาโตะ บอลพันแข้งพันขาเสียไปให้กับชาติการจะได้โต้กลับมาครับ พัสกรเปลี่ยนออกมาพื้นที่ว่างเติมขึ้นมานะครับภูริวัฒน์ภูริวัฒน์โยกมาอยู่ฝั่งขวาภูริวัฒน์สับหลอกภูริวัฒน์ ใช้ความคล่องภูริวัฒน์เข้าซ้ายแล้วยิงโอ้โหต้องออกแรงเซฟเลยครับกิติทัศน์แล้วก็ได้ซ้ำอีกทีครับแม่นาวินโอ้มาเป็นชุดเลยครับได้ลูกเตะมุมครับสำหรับทางชาติการ
เกือบไปแล้วครับโอ้โหแนวรับของนครปฐมไปประมาทนะครับ ปล่อยให้ทางภูริวัฒน์ท่านยิงเข้ามาครับโอ้ยยังดีว่าแม่ไปติดเซฟของผู้รักษาประตู ทำหน้าที่ได้ดีครับกิติทัศน์ปัดทิ้งออกไปเลย
อนาวินเปิดเสาแรกบอลชุดลมุนแล้วก็รับไว้ได้เอาวิชนกันแล้วก็แม่ยังตามตะครุบไม่ได้ครับกิติทัศน์ เปิดโค้งเข้ามากลางประตูและได้ยิงเดียวๆและได้ซ้ำอีกทีบอลผ่านหน้าประตูชุลมุนสุดท้ายครับโอ้โหไม่ได้ประตูขึ้นนำเฉยเลยครับ
นี่ครับ ฟรีคิกของชาติการครับหลุดมาโอ้โหบนชิดเตะวืดจังหวะแรกและยิงด้วยซ้ายอีกครั้งมันก็ไม่เข้ากรอบนะครับถือว่าน่าเสียดายจริงๆนี่ครับวันแรกเต็มๆเลยครับ น่าจะทำได้ดีกว่านี้ครับ
อากิษดานะขออภัย วางมาพื้นที่ว่างครับ ภูมิพัฒน์ภูมิพัฒน์พาหนีมาภูมิพัฒน์เปิดฉลับแล้วก็ได้แปะโอ้โหบอลข้ามคานครับลูกยิงของสัจชัยชาวละขวัญ บอลยาวขึ้นมาครับ ธนกฤษ พิมพ์ประพจน์ออกบอลลงสวยแล้วจะพาหนีอาสุดเส้นหลังภูมิประภพปาดเรียดมาโอ้โหยังติดครับสลาภพแล้วก็ได้ยิงสวนกันไปอีกทีเจนรงค์แต่ว่าบอลข้ามคานครับกฤษดาครับ ย้ายไปซ้าย ภูมิพัฒน์ ภูมิพัฒน์จะใช้ความเร็วภูมิพัฒน์พาหนีมนชิดแล้วก็โดนเสียบผู้สิทธิ์ให้ฟาวครับ ใบเหลืองไปด้วยครับมนชิด
ดูจุดโทษสูงเลยครับคู่นี้
มาดูฟรีคิกครับของทางนครปฐมครับเปิดเข้ามากลางประตูแล้วก็ได้ยิงโอ้โหช้อนใต้ลูกไปหน่อยครับบอลข้ามคานครับลูกยิงของกฤษดา
คือต้องจับไปฝึกยิงใหม่หมดเลยครับผู้เล่นของนครปฐม วันนี้ มีโอกาสได้ลุ้นทุกครั้งครับแต่ว่าจังหวะสุดท้ายมันก็เป็นอย่างที่ ภาพช้าเนี่ยนะครับ ลูกยิงของกฤษดา
เนมันติจ่ายทะลุมา พีประพบพีประพบบอลพันแข้งพันขาต้องแก้ไขพีประพบหยอดเข้ามาแล้วบงเช็ดบอลโอ้โหผ่านหน้าประตูไปครับลูกบงของทิติพัฒน์
ส่งเข้าไปอยู่ในกรอบให้หมดเลยครับทั้งเตมาติกีเลียนนะครับสูงๆอ่ะ
ได้ทุ่มไกลเข้ามาเสาแรกมงเช็ดบอลไม่พ้นอันตรายแล้วก็ได้มงแล้วก็ตุกตะข่ายไปเลยครับโอ้โห หนึ่งประตูศูนย์แต่ว่า
ได้หรือเปล่าครับโอ้
ได้หรือเปล่าครับได้ครับโอ้โห
น่าจะได้ประตูครับโอ้ยแปดนาทีที่เก้าสิบสี่แล้วนะครับโอ้
เป็นสัจชัยชาวเราขวัญครับ
โห
โอ้โห
โอ้แล้วเข้าไปเฉยเลยทุ่มไกลของกฤษดาครับ แล้วจังหวะมงเช็ดเข้าไปของเนมาตีแล้วไปเข้าหัวของสัญชัย เข้าประตูไปเฉยเลยครับแล้วธุรกิจที่เซฟมาตลอดทั้งเกมครับมาเสียประตูจากลูกนี้แล้วมงดีครับชนเสาเข้าไป
โอ้โหนี่ บอลมันตกใส่ศีรษะแล้วก็โหม่งดีด้วยครับโอ้สะบัดไปแล้วบอลชนเสาครับ ได้หยอดเข้ามามงเช็ดแล้วก็ออกหลังไปครับ เปิดเข้ามาอนาวินดึงเหนียวกันล้มสุดท้ายไม่มีอะไรครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับนครปฐมยูไนเต็ดครับเฉือนเอาชนะชาติการซิตี้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสำหรับเวลาถ่ายสดในวันนี้หมดลงแล้วนะครับคุณจุศักดิ์วงศ์ทองดีและผมสุภเลิกศรีทองเขียวต้องลาทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ